ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆจากทางมูลนิธิรามาธิบดีนะคะที่ล่าสุดได้จัดกิจกรรมระดมทุนนอกสถานที่ในรูปแบบของตลาดนัดการกุศลที่ทุกท่านนะคะจะได้ช็อปของดีและได้ทำบุญไปพร้อมกัน กับงานบุญมาร์เก็ตงานแฟร์ที่จะทำให้ใจฟูทั้งผู้ให้และผู้รับ โดยภายในงานนะคะอัดแน่นไปด้วยสินค้าแฟชั่นของที่ระลึกการกุศล อาหารคาวหวานจากร้านดังกว่า 20 ร้าน รวมทั้งบูธร้านค้าของศิลปินดารานะคะที่จะหมุนเวียนกันมาให้แฟนๆได้กระทบไหล่กันอย่างใกล้ชิด ครบจบในงานเดียว ถือเป็นการสร้างความจดจำที่มีต่อคำว่าให้ไม่สิ้นสุด ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ ณ ลานโปรโมชั่นหน้าร้านยูนิโคชั้น 1 เซ็นทรัลเวสเกต โดยรายได้ทั้งหมดจากการจัดงานนะคะจะนำไปสมทบโครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้โรงพยาบาลรามาธิบดีนั่นเองค่ะ
ค่ะการจัดงานบุญมาร์เก็ตครั้งนี้ก็นำโดยมูลนิธิรามาธิบดีนะคะ แล้วก็ดาราศิลปินร้านค้าต่างๆ ที่ใจบุญค่ะ มาร่วมกันเพื่อนำรายได้ทั้งหมดนะคะช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ของโรงพยาบาลรามาค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ผู้รับก็อิ่มใจอิ่มท้องนะคะ มีของมากมายแล้วก็ได้รับความสุขใจกลับบ้านค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากจะจำกัดเป็นแค่การแบ่งปันให้ผู้ป่วยในภายใต้แค่โรงพยาบาลอย่างเดียวเราอยากให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าถึงการทำบุญการแบ่งปันได้ง่าย ๆ อย่างช่วงนี้ค่ะ ก็เป็นวันแรงงานก็มาเดินห้าง ก็ได้อิ่มบุญ อิ่มใจ อิ่มท้องไปด้วยค่ะ กิจกรรมทั้งหมดในงานนี้ก็มีมูลนิธิรามาธิบดีนะคะ มีการขายของจำหน่าย อาหารเครื่องใช้ต่างๆ มีการ lucky draw ของมูลนิธิค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเป็นกล่องสุ่ม เราก็เห็นว่าทุกคนมีกล่องสุ่ม เราก็มีกล่องสุ่มเป็นกล่องสุ่มบุญค่ะ
อ่า
ว่าจะได้อะไรโชคดีกลับบ้านไปค่ะ
กล่องสุ่มก็ชอบนะแต่ว่าที่ชอบมากๆเลยคือมีอาหารขายเต็มเลยแล้วก็คือคนที่มาบริจาคเนี่ยนอกจากจะได้ของกลับไปก็ยังสามารถมาซื้ออาหารซื้อผลไม้กลับไปติดไม้ติดมือกลับไปกินได้ด้วย จริงๆนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะยังไงก็อยากมาอีกเรื่อยๆเลย
จริงๆก็ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่แบบว่าให้โอกาสหนูได้มาร่วมบุญแบบครั้งนี้แบบอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าว่างๆไม่รู้จะไปไหนก็ตรงนี้มูลนิธิรามาธิบดีเนาะก็จัดบูธอยู่ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมบุญแล้วก็เนี่ยเดินเล่นชอบชิมได้เลยค่ะ
จริงๆแล้วเราก็ซื้ออุปกรณ์การแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยก็ต้องการการดูแลรักษา อย่างล่าสุดอะค่ะเราก็ซื้อเป็นอุปกรณ์ผ่าตัดหุ่นยนต์ผ่าตัดค่ะ ก็หลักหลายร้อยล้าน แต่อันนั้นเนี่ยก็จะสามารถช่วยผู้ป่วยที่ ต้องได้รับการผ่าตัดอย่างยาวนานสมมติผ่าตัด 10 ชั่วโมง เหลือ 1 ชั่วโมงแบบนี้ค่ะคือมันคุ้มค่ามากๆค่ะ แล้วก็กำลังสร้างตึกแห่งใหม่อยู่ด้วยค่ะ อยู่ตรงข้ามทางรามาเดิมค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ 7 วันค่ะ ก็ยังไงก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกคนนะคะ มาร่วมงานค่ะ บุญมาร์เก็ตที่เซ็นทรัลค่ะ แล้วก็เป็นงานที่ว่ามีของสนับสนุนกันมากมายของอิ่มท้องช้อปปิ้งแล้วก็ได้รับบุญกลับบ้านไปค่ะ
และยังไงนะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมมาร่วมเป็นผู้ให้นะคะ ที่สุขใจยิ่งกว่าในงานบุญมาร์เก็ตด้วยกันเยอะๆนะคะ โดยสามารถติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่มูลนิธิรามาธิบดีนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage IG และก็ LINE Official ได้เลยนะคะ